เอาเห็ดมาใส่ บัว อุ๊ย บัว ว้ายเปิดหน้าต่างก็เป็นนั้นไปเบิ่งอุ๊ยอย่าอย่าอย่า <laughs> โอ้ยบัดนี้ก็สิมาแกงเห็ดซอย มันบ่ใช่ธุระอะไรของหนูนะลูกจ๋า ขาดผักติ๋วเนาะ
อืม
อยู่หันมีอยู่เดี๋ยวสิย่างไปเบิ่ง
อ่าผักติ้ว
เพิ่นตัดถิ้มล่ะ อยู่กรุงเทพก็ได้กินอยู่เด้อค่ะ แต่ว่าบ่มีเห็ดปวกเห็ดละโงกดอกค่ะ มีแต่เห็ดเข็มทองนะคะ เอาซะมาหอมเถอะล่ะเหอะ แล้วขึ้นถ้วยให้ดูเนาะ โอ้ย หอมค่ะพี่น้อง เอาอันไข่มดอิหยังเกาะ
ไข่มดแดง
เขาเรียกไข่เหรอ
เออ
เอาไข่มดแดงมาวานสะลงในเป็นหยังล่ะพี่น้อง มีบ่คันมีก็วางข้ามส่องไม้สาวว่าเนี่ย
โอ้
อุยโย โอ้ย มันยั่วยวนจริงๆเลยแม่นางคนนี้
อยู่เหนือหม้อมันอร่อย
แม่นาง แม่นางเห็ดเนี่ยนะคะ เห็ดแม่เอ๋ย
ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ
อย่ามัวมองเฉย มากินเห็ดขึ้นขึ้นขึ้นจานให้ เอฟ ซี ดูหน่อย ขึ้นจานให้ เอฟ ซี ดูหน่อยที่รัก อืม เอาจานมา ฉันถือจานให้ นะ โอเค ขึ้นจานเลยค่ะที่รัก ขึ้นบนหม้อนี่แหละ ปากหม้อนี่แหละ ปาด ขึ้นมา อึ๊บ อ้าว ขึ้นจานให้ เอฟ ซี ดู โอเค อืม เราปิด เราปิดไฟดีไหม น้ำนัวเราจะไป ยกขึ้นอีก ขอบคุณพี่น้องนะคะ แม่นสีมาเบิ่งจักบาทสองบาทในเด้อค่ะ กว่าจะได้แต่ละคลิปก็ <laughs> เอาการอยู่เด้อค่ะพี่น้อง โอเค งามเนาะ แซ่บพร้อม โอ้ย แม่นบ่เนาะ แซ่บพร้อมว่าซั่น โอเคค่ะ โอเคค่ะ อ่ะไปเลยค่ะ เหลือในหม้อนี่ พร้อมกินนะคะ โอ้โห โอ้โห ค่ะ ป๊าด อ่ะปื๊ด